สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องชาวบอนไซมือใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีอีกแล้วนะครับพิกัดลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีวันนี้ก็ จะพามาชมนะครับใน ลำดับต่อไปของ วัตถุดิบมะขามริมรั้วนะครับที่ผม จัดเก็บมานะครับจากที่บ้าน นะครับวันนี้ผมก็ทำการ นะครับ จัดรากเอาออกจาก กระบะนะครับที่ ต่อรากไว้แต่ทีแรก เอาออกเสร็จแล้ว นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ จับบิดทางออกนะครับนี่บิดออกมาบิดออกมาตรงนี้ นะครับใช้เชือกดึงรั้งมาที่กิ่งของเขา นะครับก็นับรวม รากทั้งหมดก็ได้7ราก นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาลง กระถางปลูกแล้วนะกระถางปลูกก็ผสม ดินนะเล็กน้อยแล้วก็ใบ ก้ามปูหมักไว้นะครับเดี๋ยวในลำดับต่อไปก็จะจัดทรง ลงกระถาง นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพอลงกระถางเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า รูปร่างหน้าตาทรงเขา จะออกมาแบบไหน <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกไว้แต่ที่แรกนะว่าจะจัดเป็น มะขามลีลานะตามภาษาบอนไซมือใหม่ นะครับอันนี้ก็คือ จับทางรากเขาไว้แล้วนะฮะทางรากเขาไว้ในระดับหนึ่งเดี๋ยวหมกดินไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันลำดับต่อไป ครับนะฮะมาดูกันต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ มะขามนะครับ ที่ผมจัดรากไว้ เมื่อสักครู่นี้นะผมได้ทำการ นะครับเอาลงกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็อย่างที่บอกนะครับบริเวณนี้ นะที่ผมต่อรากไว้มีทั้งหมดนะครับ7รากนะครับที่ ได้นะแล้วก็ต่อติดมา จริงแล้วทั้งหมดนะผมเสียบไว้ทั้งหมด8เส้นนะครับราก8เส้น แต่น่าเสียดายนะครับ ไม่ติด1เส้นนะครับเส้นเล็กๆนะครับก่อนหน้านู้นที่ผมเคยชี้ไว้ว่ามีเส้นหนึ่งเส้นเล็กที่ เล็กกว่าพี่น้องของเขาก็สรุปแล้วทั้งหมดก็คือ รากที่ต่อไว้นี่ นะครับได้ทั้งหมด7เส้นนะครับเป็นเลขคี่ นะครับทีนี้ผมจะให้ดูนะครับว่า ตอนนี้นะครับที่เดิมเนี่ย นะที่ต่อไว้ นะครับจะให้ดูตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นวงนะครับวงปีของเขา ผมก็ไม่ชำนาญนะครับว่านับ อย่างไรนับเป็นวงเป็นวง นะครับแต่ก็สังเกตได้นะครับว่ามีหลายสิบวงอยู่เหมือนกัน ก็อย่างที่บอกผม นะที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับก็คือ มะขามต้นเนี้ยนะครับตอนนี้ที่อยู่ริมรั้วเนี่ย นะครับอายุ10ปีบวกนะ10ปีบวก นะครับ10ปีขึ้นไป ทีนี้ผมให้ดูตรงจุดนี้นิดนึงนะครับใน การต่อราก ตรงเนี้ยนะครับ แผลนี้นะครับเป็นแผลที่ผมคว้านรอบเลยนะเนี่ยนะผมคว้านรอบเลย แต่จะมีจุดหนึ่งครับ ที่ คาดว่าผมขูดเนื้อเยื่อเขาออกไม่หมด ก็คือจุดนี้ นะที่มีเนื้อเยื่อเจริญเติบโตขึ้นมา1จุด ตรงนี้อีกนะครับเป็น2จุดตรงข้ามกัน นะตรงข้ามกัน อันนี้นะครับก็คือ วิธีการตอนเนาะ นะพี่น้องก็คงชำนาญเรื่องการตอนหรือเสียบรากอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกว่าต้นนี้มันเป็นต้นแรกที่ผมลองเสียบราก นะครับ ก็ได้ผลงานมาก็อย่างที่เห็น นะครับก็ถือว่า พอใจมากเลยนะครับสำหรับอุกฤษทำไว้นะครับ ก็เป็นชิ้นแรกเนาะเป็นธรรมดา <laughs> ก็ ผมจะบอก นะครับ ถือว่าเป็นเล่าประสบการณ์แล้วกันนะฮะ คือครูบาอาจารย์ท่านที่มีความชำนาญอยู่แล้วผมก็ว่าท่านก็มีวิธีการในเรื่องของ เสียบรากแต่สำหรับตัวผมเนี่ย ตอนแรกนะครับผมนั่งคิดอยู่ตั้งนานนะ ว่ารากมันต่อติดละมันอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะที่เสียบไปประมาณนี้และไอ้ตรงเนี้ยท่อนเนี้ยนะครับ ผมจะเอาออกยังไงเพื่อเอามาลงกระถางให้มันได้พอดีพอดี โอ้นั่งคิดอยู่นานนะนั่งคิดอยู่นานมากเลยว่าผมจะตัดยังไงออกให้มันแบบ ใกล้ตรงจุดนี้ให้มากที่สุดนะครับเนี่ยรอยควันเนี่ย ก็พอดีนะครับผมมี นะครับมี นี่ครับอุปกรณ์ ผมมีสิ่วอยู่ นะครับเป็นสิ่วญี่ปุ่นที่ ผมซื้อมามือสอง นะครับผมก็ใช้วิธี ตอกสิ่วเข้าไปเนี่ยตอกเข้าไปนะค่อยๆแซะเข้าไปแต่สังเกตนะครับว่า มีรอยสิ่ว นะผมก็ใช้ความพยายาม <laughs> ระมัดระวังมือที่สุดก็คือเซาะเข้าไปเรื่อยนะครับกัดกินเข้าไปเซาะเรื่อยกัดกินเข้าไป นะครับในระหว่างเนี่ยนะครับระหว่างช่องว่างของรากเขาอะที่ตอนแรกเขาเสียบอยู่เงี้ยเนาะเสียบอยู่เงี้ยผมก็ใช้ สิ่วเซาะเข้าไป เซาะเข้าไปจนขาด <laughs> นะครับเห็นไหมรอยมีร่องรอยของสิ่วอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับสำหรับอุกฤษที่ ได้ทำตรงนี้แล้วก็ นะครับนำมาแบ่งปันให้กับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ท่านใดรู้แล้วนะครับก็แนะนำอุกฤษเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับอุกฤษยินดีนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับข้อมูลที่ผมแบ่งปันไปนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวนะครับที่แบ่งปันให้กันและกันก็แล้วกันนะครับไม่มีเจตนาสอนนะครับยังยืนยันเหมือนเดิมเพราะว่า อุกฤษก็ยังออกตัวอยู่เสมอนะครับว่า มือใหม่นะครับในเรื่องของการเลี้ยงไม้บอนไซ สำหรับมะขามต้นนี้ที่ผมบอกว่าผมจะ นำลงกระถางปลูก นะจัดทรง นะครับผมก็ วางเขาในลักษณะแบบ เอ็นเอ็นนิดนึงนะครับวางเขาในลักษณะเอ็นเอ็นนิดนึงตามรูปทรงรูปร่างของเขา นะครับตามรูปทรงรูปร่างของเขามันแล้วมันก็จะมีอยู่กิ่งหนึ่งครับที่ มันตกกระถางไปก็คือกิ่งนี้ นะเนี่ยจากตรงจุดนี้นะครับก็คงจะเห็นออกจากลำต้นแม่ของเขา มีตกกระถางมาหน่อยหนึ่ง นะครับก็ ยังเลยครับยังไม่รู้ว่าจะเลือกกิ่งไหนออกหรือว่าเอาไว้ทุกกิ่ง แล้วก็ เล่นกิ่งเล็กนะครับที่เขาเกิดมาใหม่ นะฮะประมาณไหนนะยังสองจิตสองใจอยู่แต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะประมาณว่าเลี้ยง นะครับเลี้ยงให้ต้นเขาเนี่ย เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ รากแข็งแรงดี นะครับเมื่อรากแข็งแรงดีแล้วเดี๋ยวในลำดับต่อไปก็ กะว่าตรงจุดนี้บริเวณนี้นะครับที่ จะต้องมีการแก้ไขนิดนึงก็คือทำให้โคนเขาใหญ่ขึ้นซึ่ง ตอนที่ รัด cable tie ไว้ตอนต่อรากทีแรกก็จะกิ่วนิดนึง ก็คงจะ ประมาณว่าใช้ อาจจะใช้ สิ่วเล่มนี้ อาจจะใช้สิ่วเล่มนี้นะครับ กรีดเขา กรีดเขา ลงไปให้ถึง ชั้นผิวเนื้อเยื่อนะครับเพื่อให้เกิดแผล นะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาเร่งเปลือกหรือ ประมาณนี้แหละครับน้ำยาเร่งเปลือกนะครับ ทาเข้าไปเพื่อเร่งเนื้อเยื่อให้มีการเจริญเติบโต ก็ผมก็กะว่าจะกรีดตั้งแต่บริเวณสันรากตรงนี้แล้วครับกรีดขึ้นมาเรื่อยมาจนถึงบริเวณจุดนี้แล้วกัน นะครับประมาณ จุดนี้มาถึงจุดนี้ก็ประมาณ2นิ้ว นะครับ2นิ้วไม้บรรทัดนะครับ2นิ้วไม้บรรทัดก็กะว่า จะทำให้ตรงนี้เขาโคนผายใหญ่ขึ้น คือแบบนี้ครับผมแบ่งปันเพิ่มเติมนิดนึงนะ พอดีว่า ผมไปสังเกตเห็น ต้นไม้นะครับต้นไม้รู้สึกจะเป็นต้นประดู่ รู้สึกจะเป็นต้นประดู่ที่อยู่ในสวนนะครับที่ คนสวนนะครับที่เขาจัดแต่งสวนเนี่ยเขาใช้เครื่องตัดหญ้านะ เขาใช้เครื่องตัดหญ้าที่เป็นเส้นเอ็น นะครับตัดหญ้าบริเวณโคนต้นประดู่นะครับหลายต้นเลย นะครับ แล้วผมสังเกตว่าวันเวลาผ่านไปนะครับโคนต้นประดู่อ่ะ เขาบวมขึ้นนะครับเขาบวมเขารักษาผิวเนื้อของเขาขึ้นมา แล้วก็จะเป็นประมาณว่าโคนใหญ่มากนะใหญ่เรียวๆด้วยนะ ประมาณว่าใหญ่เนี่ยใหญ่เรียวขึ้นมาหาลำต้นขึ้นไป พอผมได้ดู ได้ดูคลิปในเรื่องของการจัดราก นะครับ เดี๋ยว นึกก่อน อาจารย์คณิต นะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ อาจารย์คณิตนะครับ ที่ท่าน จัดรากมะขามสวยๆ ท่านก็บอกว่ากรีดเลยนะฮะกรีด ผมก็เลยนึกภาพออกเลยว่าทำไมอาจารย์คณิตบอกว่าให้กรีดรากมะขาม อ๋อเพราะว่าเนื้อเยื่อมันจะเจริญเติบโตเบ่งออกมานั่นเอง อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ ข้อมูลความรู้ของอาจารย์คณิตไว้ด้วย นะครับ ที่ผมดูข้อมูลมาในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เลยนึกภาพเห็นภาพตอนที่ ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าต้นประดู่มันเบ่งขึ้นมา ผมก็เชื่อว่าไม้หลายๆชนิดนะถ้ามีการ กรีดโคนเขาก็น่าจะมีการ เจริญเติบโต ซ่อมสร้างเนื้อเยื่อของเขาได้เป็นอย่างดี นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ก็ต้องบอกว่าติดตามกันในลำดับต่อไปนะครับสำหรับมะขาม ลีลาต้นนี้นะครับ อาจจะไม่ เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะตามจินตนาการแล้วกัน นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ โอเคก็ต้อง นะครับ ฝากให้พี่น้องทุกท่านนะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์แสดงความคิดเห็น นะครับ พูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับ อุกฤษยินดีครับผมนะด้วยในฐานะที่เป็น น้องใหม่ในวงการไม้บอนไซยังออกตัวอยู่เสมอครับ อุกฤษมีคนนี้มือใหม่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตจบคลิปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม